สวัสดีครับ การศึกษาปฐมวัยเนี่ยถือเป็นรากฐานที่สำคัญมาก ๆ ของชีวิตเลยนะครับ และครูปฐมวัยก็คือคนสำคัญที่สร้างรากฐานนั้น
ใช่เลยค่ะ เป็นช่วงวัยที่สำคัญที่สุดช่วงหนึ่งเลยก็ว่าได้
วันนี้เราเลยจะมาชวนคุยเจาะลึกกันครับ ถึงเรื่องที่กำลังเป็นที่สนใจกันมากในวงการศึกษาตอนนี้ ก็คือการปรับปรุงทั้งมาตรฐานวิชาชีพครูปฐมวัย แล้วก็หลักสูตรการศึกษาปฐมวัยฉบับใหม่ ซึ่งแน่นอนว่าส่งผลโดยตรงกับคุณครูทุกท่านเลย
ค่ะ เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่น่าจับตามองมากจริง ๆ สะท้อนความพยายามที่จะยกระดับคุณภาพการดูแลเด็กเล็กของเราให้ทันโลกนะคะ
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นการพูดคุยของเราวันนี้ก็มีเป้าหมายชัดเจนเลย คืออยากจะพาไปสำรวจทำความเข้าใจเรื่องเหล่านี้ให้ลึกซึ้งขึ้น โดยเราจะอิงข้อมูลจากทั้งเอกสารทางการรายงานข่าว บทวิเคราะห์ที่น่าเชื่อถือต่างๆ นะครับ
อืม ค่ะ
เราจะมาดูกันว่าร่างมาตรฐานวิชาชีพครูปฐมวัยฉบับใหม่ กับหลักสูตรพศ 2568 เนี่ย มันมีรายละเอียดอะไรบ้างทำไมต้องเปลี่ยน แล้วที่สำคัญคือมันมีความหมายกับการทำงานของคุณครูในห้องเรียนจริง ๆ ยังไงบ้าง จะพยายามหาคำตอบไปด้วยกันวันนี้ก็คือ ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงนี้ ครูปฐมวัยจะนำมาตรฐานและหลักสูตรใหม่ ไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับเด็ก ๆ ของเราได้ยังไงบ้าง
น่าสนใจมากค่ะ
งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะครับคำถามแรกเลยทำไมถึงต้องเปลี่ยน อะไรเป็นแรงผลักดันให้เกิดมาตรฐานวิชาชีพครูปฐมวัยฉบับใหม่ขึ้นมาครับ
ค่ะ ถ้าดูจากข่าวอย่างในมติชนเขาก็ชี้ว่าส่วนหนึ่งมันเชื่อมโยงกับนโยบาย เรียนดีมีความสุขนะคะ ที่ต้องการครูคุณภาพเป็นกลไกสำคัญ
อ๋อค่ะ
การปรับมาตรฐานวิชาชีพครู โดยเฉพาะครูประถมวัย ก็เลยเป็นแนวทางหนึ่งเพื่อให้แน่ใจว่าครูมีความรู้ความสามารถที่ทันสมัย สอดคล้องกับบริบทปัจจุบันมากขึ้น
ใช่ค่ะ และถ้ามองภาพกว้างขึ้นไปอีกนะครับ การปรับมาตรฐานวิชาชีพเนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องทำอยู่แล้วเป็นระยะระยะ คือโลกมันเปลี่ยนไปเร็วมาก ทั้งเทคโนโลยี สังคม ความคาดหวังต่อการศึกษาเองก็เปลี่ยนไป
ค่ะ มาตรฐานวิชาชีพครูก็ต้องปรับตามให้มันสอดคล้องกับเป้าหมายการศึกษาของชาติ ความต้องการในการพัฒนาคนรุ่นใหม่ อย่างที่ข้อบังคับคุรุสภาปี 62 เองก็พูดถึงความจำเป็นนี้ไว้เหมือนกัน เป้าหมายหลักๆ ก็คือการสร้างครูที่มีคุณภาพจริง ๆ นะคะ
จุดที่น่าสนใจคือ ครั้งนี้คุรุสภาเขาพัฒนาร่างมาตรฐานนี้ขึ้นมา เฉพาะสำหรับครูปฐมวัยเลย อันนี้ดูเหมือนจะให้ความสำคัญกับความเชี่ยวชาญเฉพาะทางมากขึ้นเยอะเลยนะครับ
เป็นเรื่องที่ดีมากๆ เลยค่ะ มันสะท้อนว่าเรายอมรับกันแล้วว่าครูปฐมวัย ไม่ใช่แค่ครูทั่วไปที่มาสอนเด็กเล็ก แต่เป็นวิชาชีพที่ต้องการความรู้ ทักษะความเข้าใจในพัฒนาการเด็กปฐมวัยที่มันลึกซึ้ง แล้วก็แตกต่างจากครูระดับอื่นจริงๆ
ครับ
พอมีมาตรฐานเฉพาะทางแบบนี้ มันก็จะช่วยกำหนดทิศทางการผลิตครู การพัฒนาครูปฐมวัยให้ตรงจุดมากขึ้นด้วยค่ะ
แล้วกระบวนการตอนนี้ก็เดินหน้าไปพอสมควรแล้วใช่ไหมครับ เห็นว่าคณะกรรมการคุรุสภาก็มีมติเห็นชอบร่างไปแล้วเมื่อพฤษภาคม 68
ใช่ค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็มีการเปิดรับฟังความคิดเห็นจากผู้เกี่ยวข้องต่างๆ ด้วย
ครับ อย่างที่เห็นประกาศจากมรพพระนครศรีอยุธยา ช่วงกรกฎาคมก็มีการจัดเวทีรับฟังความเห็น
ขั้นตอนรับฟังความเห็นเนี่ยสำคัญมาก ๆ เลยนะคะ เพื่อให้มาตรฐานที่ออกมามันใช้ได้จริง เป็นที่ยอมรับในบริบทที่หลากหลายของโรงเรียนหรือศูนย์พัฒนาเด็กเล็กทั่วประเทศ คือต้องฟังเสียงจากทุกฝ่ายจริง ๆ ทั้งสถาบันที่ผลิตครู ผู้บริหาร ครูหน้างาน หรือแม้แต่ผู้ปกครองเอง
เอาละครับ พอเราเข้าใจเหตุผลเบื้องหลังแล้วคำถามต่อมาคือ แล้วตัวร่างมาตรฐานใหม่เนี่ย หน้าตามันเป็นยังไงบ้างครับ โครงสร้างหลักๆ ยังเป็น 3 ด้านเหมือนเดิมหรือเปล่าครับ คือความรู้ประสบการณ์ การปฏิบัติงาน และก็จรรยาบรรณ
ใช่ค่ะ โครงสร้างหลัก 3 ด้านยังเหมือนเดิม แต่ว่าไส้ในโดยเฉพาะด้านความรู้และประสบการณ์วิชาชีพ กับด้านการปฏิบัติงานเนี่ยมีการปรับปรุงให้มันสะท้อนความต้องการของครูปฐมวัยชัดเจนขึ้นมากเลยค่ะ
งั้นเรามาลงรายละเอียดกันเลยครับ เริ่มที่มาตรฐานที่ 1 ความรู้และประสบการณ์วิชาชีพก่อนเลย
ได้ค่ะ ถ้าเราเทียบกับมาตรฐานความรู้ครูทั่วไป 6 ด้านเดิม อย่างเรื่องบริบทโลก จิตวิทยา เนื้อหาวิชาอะไรพวกนั้นนะคะ
ครับ
ร่างมาตรฐานใหม่สำหรับครูปฐมวัยเนี่ยจะเจาะลึกองค์ความรู้ที่จำเป็นมาก ๆสำหรับการทำงานกับเด็กเล็กจริง ๆ อาจจะลองจัดกลุ่มดูนะคะ เช่น 1 คือความเข้าใจลึกซึ้งเรื่องพัฒนาการเด็ก อันนี้ไม่ใช่แค่พัฒนาการ 4 ด้านทั่วไปนะคะ แต่ลงลึกถึงธรรมชาติการเรียนรู้ของสมองหรือ brain based learning พัฒนาการองค์รวมตามช่วงวัยแบบละเอียดเลย
อ๋อ คือลงลึกกว่าเดิม
ใช่ค่ะ 2 คือศาสตร์การสอนปฐมวัยเฉพาะทาง อันนี้ก็จะเน้นเรื่องการจัดประสบการณ์ ผ่านการเล่น การสร้างปฏิสัมพันธ์เชิงบวก การจัดการศึกษาแบบเรียนรวมหรือ inclusive education เพื่อให้ดูแลเด็กได้ทุกคนจริง ๆ 3 คือการพัฒนาหลักสูตรและการประเมิน คือครูต้องทำหลักสูตรที่ตอบสนองบริบทท้องถิ่นความยั่งยืนได้ด้วย แล้วก็ต้องประเมินพัฒนาการเด็กเป็นรายบุคคลได้อย่างมีความหมาย ไม่ใช่แค่ให้เกรด
ครับผม
4 คือความเข้าใจบริบทรอบตัวเด็ก เรื่องสุขภาพ โภชนาการ ความปลอดภัย อันนี้พื้นฐานอยู่แล้ว แต่ที่เพิ่มมาคือ ระบบนิเวศรอบตัวเด็ก คือปัจจัยแวดล้อมทั้งหมดเลย ครอบครัวโรงเรียน ชุมชน สื่อ กฎหมายต่างๆ ที่มันส่งผลต่อเด็ก
กว้างขึ้นเยอะเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ แล้วก็สุดท้าย 5 คือเทคโนโลยีและการรู้เท่าทันสื่อ การใช้เทคโนโลยีดิจิทัลที่เหมาะสมกับพัฒนาการเด็ก แล้วก็ส่งเสริมทักษะการรู้เท่าทันสื่อด้วย
ฟังดูแล้วเป็นการยกระดับความคาดหวังด้านความรู้ให้เข้มข้นแล้วก็เฉพาะทางมากขึ้นจริง ๆ นะครับ แล้วส่วนของประสบการณ์วิชาชีพอย่างเรื่องฝึกสอน 1 ปี อันนี้ยังเหมือนเดิมไหมครับ
หลักการเรื่องฝึกปฏิบัติการสอนในสถานพัฒนาเด็กปฐมวัยอย่างน้อย 1 ปี อันนี้ยังเป็นหัวใจสำคัญอยู่ค่ะ
อืม ครับ
เพราะความรู้ทฤษฎีอย่างเดียวมันไม่พอ ครูปฐมวัยต้องมีทักษะปฏิบัติจริง ต้องเอาความรู้ไปประยุกต์ใช้ในห้องเรียนจริงได้ การฝึกประสบการณ์จึงสำคัญมาก แล้วก็ต้องมีเกณฑ์ประเมินที่เข้มข้นด้วยค่ะ
โอเคครับ พอเห็นภาพความรู้ประสบการณ์ที่ครูต้องมีแล้ว มาตรฐานส่วนต่อไปก็จะเน้นว่าครูต้องเอาสิ่งเหล่านี้ไปปฏิบัติงานจริงยังไงบ้าง นั่นก็คือมาตรฐานที่ 2 การปฏิบัติงาน ตรงนี้มีอะไรที่เปลี่ยนไปหรือเน้นเป็นพิเศษบ้างครับ
ค่ะสำหรับมาตรฐานการปฏิบัติงานในร่างใหม่นี้นะคะ มีการลงรายละเอียดที่สะท้อนบทบาทครูปฐมวัยยุคใหม่ได้ชัดเจนขึ้นมากเลย อาจจะมองเป็นกลุ่มๆได้เหมือนกันค่ะ อย่างแรกเลยคือการมุ่งเน้นที่ตัวเด็ก อันนี้ชัดเจนมากคือต้องปฏิบัติต่อเด็กด้วยความรัก ความเมตตา ให้เกียรติ ต้องวางแผนจัดประสบการณ์ที่ตอบสนองพัฒนาการ ความสนใจ ความแตกต่างของเด็กแต่ละคน แล้วก็ต้องส่งเสริมให้เด็กมีส่วนร่วมในการแสดงออกด้วย
ครับ
ต่อมาคือการจัดการเรียนรู้เชิงสร้างสรรค์ อันนี้ไม่ใช่แค่สอนตามตำรา แต่ต้องออกแบบประสบการณ์การเรียนรู้ผ่านการเล่นหรือ play based learning ที่มันมีความหมายบูรณาการทักษะต่างๆ แล้วก็ต้องจัดสภาพแวดล้อมทั้งในห้อง นอกห้อง ให้มันเอื้อต่อการเรียนรู้แล้วก็ปลอดภัยด้วย
การเล่นนี่ยังเป็นหัวใจสำคัญอยู่
ใช่ค่ะสำคัญมากสำหรับประถมวัย แล้วก็อีกกลุ่มคือการทำงานร่วมกับครอบครัวและชุมชน อันนี้ก็เน้นการสื่อสารเชิงบวก การสร้างเครือข่ายความร่วมมือกับผู้ปกครอง ชุมชน เพื่อช่วยกันสนับสนุนพัฒนาการเด็ก แล้วก็ต้องใส่ใจดูแลเด็กกลุ่มเสี่ยงเป็นพิเศษด้วย
ครับผม
สุดท้ายคือความเป็นมืออาชีพและการพัฒนาตนเอง อันนี้ก็เรื่องจิตวิญญาณความเป็นครู การพัฒนาตัวเองต่อเนื่อง แล้วที่สำคัญที่เพิ่มมาคือ ต้องสามารถใช้สื่อดิจิทัล เทคโนโลยีทางการศึกษาได้แบบรู้เท่าทัน แล้วก็เกิดประโยชน์จริง ๆ
ประเด็นเรื่องสื่อดิจิทัลนี่น่าสนใจนะครับ ดูเหมือนจะถูกพูดถึงมากขึ้น ทั้งในส่วนความรู้แล้วก็การปฏิบัติงานเลย
ใช่เลยค่ะ มันสะท้อนความจริงที่ว่าเด็กยุคนี้เขาโตมากับเทคโนโลยี ครูปฐมวัยก็เลยต้องมีทักษะ มีความเข้าใจในการเอาเทคโนโลยีมาใช้ส่งเสริมการเรียนรู้ได้เหมาะสม ปลอดภัย ไม่ใช่แค่ใช้เป็นนะคะ แต่ต้องใช้เป็นเครื่องมือพัฒนาเด็กได้ด้วย
ครับ เข้าใจเลยครับ ส่วนสุดท้ายคือมาตรฐานที่ 3 การปฏิบัติตน หรือจรรยาบรรณวิชาชีพ อันนี้ผมเข้าใจว่ายังยึดตามกรอบเดิม 5 ด้าน คือต่อตนเอง ต่อวิชาชีพ ต่อผู้รับบริการ ต่อเพื่อนร่วมวิชาชีพ และก็ต่อสังคมใช่ไหมครับ
โดยหลักการแล้วใช่ค่ะ จรรยาบรรณยังคงเป็นรากฐานสำคัญของครูทุกคนนะคะ เป็นแบบแผนความประพฤติที่ต้องยึดถือเพื่อรักษาเกียรติศักดิ์ศรีของวิชาชีพ สร้างความน่าเชื่อถือความศรัทธาจากสังคม อันนี้สำคัญไม่เคยเปลี่ยนค่ะ
พอพูดถึงมาตรฐานเหล่านี้ ทั้งความรู้การปฏิบัติงาน จรรยาบรรณมันเป็นกรอบที่สำคัญมากๆเลยนะครับ แต่ในทางปฏิบัติจริง ๆ เนี่ย การมีแค่มาตรฐานอย่างเดียว อาจจะยังไม่พอหรือเปล่า
อืม ค่ะทำให้นึกถึงแนวคิดความเป็นครูประถมวัยผู้มุ่งมั่น หรือที่เรียกว่า intentional teacher ที่มีงานวิจัยศึกษา มีพูดถึงในบทความวิชาการอย่างในไทโจก็มีพูดถึงเรื่องนี้ แนวคิดนี้น่าจะเข้ามาช่วยเติมเต็มการนำมาตรฐานไปใช้ได้ไหมครับ
โอ้ เป็นการเชื่อมโยงที่ดีมากเลยค่ะ แนวคิดครูผู้มุ่งมั่น หรือ intentional teacher เนี่ยกำลังเป็นที่สนใจเลยค่ะ เพราะมันพูดถึงทัศนคติ และวิธีการทำงานที่อยู่เบื้องหลังการปฏิบัติตามมาตรฐาน
ครับ คือมันบอกว่าครูที่มีประสิทธิภาพจริง ๆ ไม่ใช่แค่คนที่ทำตามข้อกำหนด หรือจัดกิจกรรมไปวันๆนะคะ แต่คือคนที่ทำงานอย่างมีความตั้งใจ มีเป้าหมายที่ชัดเจน แล้วก็มีการไตร่ตรองอยู่เสมอ
ขยายความคำว่าทำงานอย่างตั้งใจ มีเป้าหมายแล้วก็ไตร่ตรองหน่อยได้ไหมครับ ว่าในบริบทครูปฐมวัยมันหมายถึงอะไร
ค่ะ หมายถึงว่าก่อนจะทำกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่ หรือจะตอบสนองต่อพฤติกรรมเด็กยังไงเนี่ย ครูต้องถามตัวเองก่อนเสมอว่า เราทำไปเพื่ออะไร เป้าหมายการเรียนรู้หรือพัฒนาการที่เราต้องการคืออะไร
อ๋อ
แล้วจากนั้นค่อยเลือกใช้กลยุทธ์ วิธีการหรือสื่อการสอนที่มันเหมาะสมที่สุดเพื่อให้ไปถึงเป้าหมายนั้น ไม่ใช่ทำตามๆกันไปทำตามความเคยชิน หรือทำแค่ให้เด็กมีอะไรทำแก้เบื่อ
ครับ
แต่มันคือการตัดสินใจอย่างมีข้อมูล มีเป้าหมายรองรับเสมอ เช่น สมมุติเห็นเด็กกำลังเล่นบล็อกอยู่ แทนที่จะปล่อยให้เล่นไปเฉยๆ ครูที่มุ่งมั่นอาจจะเข้าไปชวนคุย ตั้งคำถามกระตุ้น หรือเสนอความท้าทายเพิ่ม เพื่อต่อยอดการเรียนรู้เรื่องรูปทรง การนับ การแก้ปัญหาตามเป้าหมายที่ครูได้คิดไตร่ตรองไว้แล้วนะคะ
เข้าใจเลยครับ ในบทความไทโจ้เหมือนจะพูดถึงองค์ประกอบสำคัญ 3 อย่างของความเป็นครูผู้มุ่งมั่นด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ งานวิจัยเขาสรุปไว้ 3 อย่างคือ 1. การคิดรอบด้าน reflective prudence คือความสามารถในการมองเห็นโอกาสในการเรียนรู้หรือพัฒนาการจากสถานการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นในห้องเรียน แม้กระทั่งจากปัญหาหรือความท้าทาย
อืม
2. การมีเป้าหมายที่ชัดเจน clear goals คือเมื่อเห็นโอกาสแล้วก็สามารถกำหนดเป้าหมายที่อยากจะพัฒนาเด็กได้อย่างชัดเจน แล้วก็วางแผนการปฏิบัติ โดยใช้ความรู้ทางวิชาชีพอย่างรอบคอบ 3. การปฏิบัติอย่างตั้งใจ intentional action อันนี้คือการลงมือทำตามแผนด้วยความมุ่งมั่น มีการสังเกต ประเมินผล แล้วก็พร้อมที่จะปรับเปลี่ยนวิธีการเพื่อให้บรรลุเป้าหมายได้ดีที่สุด ไม่ใช่ทำแล้วทิ้งขว้าง หรือย่อท้อต่ออุปสรรคค่ะ
กรอบคิดแบบนี้นี่น่าจะสำคัญมากเลยนะครับ ในการรับมือกับมาตรฐานใหม่ที่ดูจะมีความคาดหวังสูงขึ้น และก็กับบริบทปัจจุบันที่มีความท้าทายเยอะแยะไปหมด ทั้งเรื่องเด็กพิเศษ การเปลี่ยนแปลงทางสังคม หรือแม้แต่เทคโนโลยีที่เข้ามา
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ กรอบคิดครูผู้มุ่งมั่น ไม่ใช่แค่แนวคิดสวยๆนะคะ แต่มันเป็นเหมือนเครื่องมือทางความคิด ที่จะช่วยให้ครูนำเอามาตรฐานวิชาชีพ หรือหลักสูตรต่างๆ ไปใช้ได้อย่างมีพลัง และก็เกิดผลจริง
ครับ
แทนที่เราจะรู้สึกว่ามันเป็นภาระ เป็นข้อบังคับ เราก็จะมองเห็นเป็นแนวทางในการทำงานอย่างมืออาชีพ สร้างสรรค์เพื่อประโยชน์สูงสุดของเด็กๆ การมองเห็นโอกาสในอุปสรรค และความมุ่งมั่นที่จะสร้างความสุข สร้างความเจริญงอกงามให้เด็ก นี่คือหัวใจสำคัญเลยค่ะ
พอพูดถึงเรื่องการเปลี่ยนแปลง อีกเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันเลย ก็คือ หลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พศ 2568 ฉบับใหม่ที่กำลังจะนำมาใช้ เรื่องนี้มีอะไรที่เราต้องทำความเข้าใจเป็นพิเศษบ้างครับ เห็นข้อมูลจากแหล่งอย่าง Digital Learning Classroom หรือในโซเชียลมีเดียก็เริ่มพูดถึงกันแล้ว
ค่ะ หลักสูตร 2568 นี้นะคะ เป็นการพัฒนาต่อยอดมาจากหลักสูตรปี 2560 ค่ะ มีการปรับปรุงเพื่อให้สอดคล้องกับทิศทางการพัฒนาประเทศ ตามแผนการศึกษาแห่งชาติ แล้วก็พรบการพัฒนาเด็กปฐมวัย พศ 2562 ด้วย รวมทั้งบริบทโลกที่เปลี่ยนไป โดยเฉพาะเรื่องดิจิทัลนี่ชัดเจนเลย
จุดเปลี่ยนสำคัญหรือว่าไฮไลท์ของหลักสูตรใหม่นี้คืออะไรครับ
จุดที่น่าสนใจนะคะ คือการกำหนดความสามารถผู้เรียน Learner Competencies เป็นเป้าหมายหลัก 4 ด้าน คือระบุเลยว่าคาดหวังว่าเด็กจะทำอะไรได้บ้าง เมื่อจบการศึกษาประถมวัย หรือในแต่ละช่วงวัย มี 4 ด้านคือ 1. ด้านสุขภาวะทางกาย 2. ด้านอารมณ์จิตใจและสังคม 3. ด้านความเป็นพลเมืองและความเป็นไทย 4. ด้านสติปัญญา
อืม
ถ้าเทียบกับกรอบพัฒนาการเดิมในหลักสูตร 60 นะคะ จะเห็นว่าด้านความเป็นพลเมืองและความเป็นไทยเนี่ยถูกทำให้ชัดเจนขึ้น แล้วก็ให้ความสำคัญมากขึ้นด้วยค่ะ อันนี้น่าจะสะท้อนความต้องการปลูกฝังคุณลักษณะเหล่านี้ให้เข้มข้นตั้งแต่เด็กเล็กเลย
แล้วในแง่การนำไปปฏิบัติล่ะครับ การจัดประสบการณ์การเรียนรู้มันจะต่างจากเดิมมากน้อยแค่ไหนครับ
หลักการพื้นฐานที่สำคัญสำคัญยังคงเดิมนะคะ คือยังเน้นการเรียนรู้ผ่านการเล่น play based learning ที่มีความหมาย การเรียนรู้เชิงรุก active learning ที่เด็กได้ลงมือทำ การยึดเด็กเป็นสำคัญ child centered แล้วก็การทำงานร่วมกับผู้ปกครองชุมชนค่ะ
ครับ แต่ว่าหลักสูตรใหม่เนี่ยจะให้แนวทางที่ชัดเจนขึ้นในการบูรณาการทักษะแห่งศตวรรษที่ 21 เข้าไป เช่น การคิดแก้ปัญหา ความคิดสร้างสรรค์ การสื่อสาร การทำงานร่วมกับคนอื่น แล้วที่สำคัญคือการบูรณาการทักษะดิจิทัลเข้าไปในกิจกรรมอย่างเหมาะสมตามวัยด้วยครับ
หมายความว่าการจัดตารางกิจกรรมประจำวัน หรือการออกแบบหน่วยการเรียนรู้ อาจจะต้องมีการปรับเพื่อให้ครอบคลุมความสามารถทั้ง 4 ด้าน แล้วก็ทักษะใหม่ๆ เหล่านี้ว่าขึ้น
ใช่ค่ะ หลักสูตรจะให้แนวทางเรื่องการจัดสรรเวลาสำหรับกิจกรรมต่างๆ ให้มันสมดุล ทั้งกิจกรรมเคลื่อนไหว ในร่ม กลางแจ้ง กิจกรรมที่ครูนำหรือเด็กริเริ่มเอง
ค่ะแนบเนียนแล้วก็มีความหมายเชื่อมโยงกับชีวิตจริงของเด็ก เช่น ขณะที่เด็กเล่นสร้างเมืองจากวัสดุเหลือใช้ ครูอาจจะสอดแทรกเรื่องการวางแผน ด้านสติปัญญา การแบ่งปันของเล่น ด้านสังคม การระวังความปลอดภัย ด้านร่างกาย แล้วก็การดูแลรักษาสิ่งของร่วมกัน ด้านความเป็นพลเมือง ได้ในกิจกรรมเดียวนะคะ
ฟังดูแล้วทั้งมาตรฐานวิชาชีพใหม่ แล้วก็หลักสูตรใหม่ต่างก็ชี้ไปในทิศทางเดียวกันเลยนะครับ คือการเตรียมเด็กให้พร้อมสำหรับโลกอนาคตมากขึ้น โดยเน้นทักษะที่จำเป็น แล้วก็ให้ความสำคัญกับบทบาทของครูที่ต้องมีความเป็นมืออาชีพ เข้าใจเด็กอย่างลึกซึ้งจริง
เป็นความสอดคล้องที่สำคัญมากค่ะ คือมาตรฐานกำหนดคุณภาพของครูที่เราอยากเห็น ส่วนหลักสูตรกำหนดเป้าหมายและแนวทางการพัฒนาเด็ก ทั้งสองส่วนนี้ต้องทำงานไปด้วยกัน โดยมีคุณครูเป็นคนขับเคลื่อนหลักเลยค่ะ
ๆ มาถึงตรงนี้เราได้เจาะลึกกันไปพอสมควรเลย ทั้งเรื่องมาตรฐานวิชาชีพใหม่ หลักสูตรใหม่ แล้วก็แนวคิดครูผู้มุ่งมั่น ถ้าจะลองสังเคราะห์ให้เห็นภาพรวมความเชื่อมโยงสำหรับคุณครูปฐมวัยที่กำลังฟังอยู่ ทั้งหมดนี้มันเกี่ยวข้องกันยังไงในการทำงานจริงครับ
เป็นคำถามปิดท้ายที่ดีมากเลยค่ะ ลองนึกภาพตามแบบนี้นะคะ มาตรฐานวิชาชีพใหม่เนี่ย คือกรอบความเป็นมืออาชีพที่บอกว่า ครูปฐมวัยที่มีคุณภาพต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้าง ทั้งความรู้ทักษะปฏิบัติจรรยาบรรณเปรียบเหมือนใบรับรองว่าครูพร้อมแล้วนะ
ครับ
หลักสูตร 2568 ใหม่ อันนี้คือแผนที่นำทางในการจัดการศึกษา ที่บอกว่าเราจะพัฒนาเด็กไปสู่เป้าหมายความสามารถ 4 ด้านนั้นได้อย่างไง ควรจัดประสบการณ์แบบไหน เนื้อหาอะไรสำคัญ เปรียบเหมือนเข็มทิศกับเส้นทางที่เราจะเดินไป ส่วนความเป็นครูผู้มุ่งมั่น อันนั้นคือทัศนคติและพลังขับเคลื่อน ที่จะทำให้ครูสามารถใช้กรอบมาตรฐาน แล้วก็เดินตามแผนที่นั้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ สร้างสรรค์ เป็นการทำงานด้วยความเข้าใจในทำไม why เบื้องหลังสิ่งที่ทำมีความตั้งใจ intense แล้วก็มีการไตร่ตรอง reflection เพื่อปรับปรุงงานให้ดีที่สุดสำหรับเด็กแต่ละคนในบริบทจริง ๆ ค่ะ
โอ้โห ชัดเจนมากเลยครับ
ดังนั้นมาตรฐาน หลักสูตร และทัศนคติแบบครูผู้มุ่งมั่น จึงเป็น 3 อย่างที่ต้องไปด้วยกัน แยกกันไม่ได้เลยค่ะ มาตรฐานกับหลักสูตรคือ what กับ how ส่วนความเป็นครูผู้มุ่งมั่นคือ why และ attitude ที่จะทำให้การพัฒนาเด็กปฐมวัยมันเกิดขึ้นได้อย่างมีคุณภาพจริง ๆ
เป็นภาพที่ชัดเจนมากครับทำให้เห็นว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ มันไม่ใช่แค่เรื่องของเอกสาร แต่มันคือการยกระดับวิชาชีพ แล้วก็การจัดการศึกษาปฐมวัยทั้งระบบเลย โดยมีคุณครูเป็นหัวใจสำคัญจริง ๆ ครับ
แน่นอนค่ะ การเปลี่ยนแปลงอาจจะมีความท้าทายบ้างนะคะ แต่ก็เป็นโอกาสที่ดีมากๆ ในการพัฒนาวิชาชีพของเรา แล้วก็สร้างผลกระทบเชิงบวกที่ยั่งยืนให้กับเด็กๆ ซึ่งเป็นอนาคตของชาติเรานะคะ
ครับผม การพูดคุยของเราวันนี้ก็ได้สำรวจการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญไปแล้วนะครับ ทั้งมาตรฐานวิชาชีพครูปฐมวัยฉบับใหม่ ที่เน้นความเฉพาะทางมากขึ้น หลักสูตรการศึกษาปฐมวัย 2568 ที่ปรับเป้าหมายสู่ความสามารถ 4 ด้าน แล้วก็แนวคิดครูผู้มุ่งมั่น ที่เป็นหัวใจสำคัญในการนำสิ่งเหล่านี้ไปปฏิบัติ
ค่ะ
ก็หวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์นะครับ ช่วยให้คุณครู นักการศึกษาปฐมวัย เข้าใจภาพรวม แล้วก็เตรียมพร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงได้ดียิ่งขึ้น
การก้าวทันและปรับตัวเป็นสิ่งสำคัญค่ะ เพื่อให้เราสามารถมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเด็กๆ ในความดูแลของเราได้เสมอ
ก่อนจะจากกันวันนี้ผมมีคำถามชวนคิดทิ้งท้ายไว้นิดหนึ่งครับ เมื่อเราพิจารณาถึงการเน้นทักษะดิจิทัล แล้วก็ทักษะแห่งศตวรรษที่ 21 ที่เพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนทั้งในมาตรฐานและหลักสูตรใหม่เนี่ย
ค่ะ
มีแนวทางรูปธรรมอะไรบ้างที่สถานพัฒนาเด็กปฐมวัย จะสามารถส่งเสริมทั้งความคล่องแคล่วทางดิจิทัล หรือ Digital Fluency และการมีส่วนร่วมอย่างลึกซึ้งกับโลกธรรมชาติ หรือ Deep Engagement with Nature ไปพร้อมๆกันได้
อืม
เพื่อให้มั่นใจว่าเด็กที่โตในยุคนี้ จะได้รับการพัฒนาอย่างสมดุลรอบด้านจริง ๆ ครับ
โอ้โห เป็นโจทย์ใหญ่ที่ท้าทาย แต่ก็สำคัญมาก ๆ เลยนะคะ ในการสร้างสมดุลให้กับการพัฒนาเด็กรุ่นใหม่ในศตวรรษที่ 21 นี้ น่าคิดต่อยอดกันต่อไปจริง ๆ ค่ะ
สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามการเจาะลึกของเรานะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ